โอเคครับ จบ turn แล้วเราจะไปเรือนต่อไปกันดีกว่าครับผม ท่านคันเบ ได้กลับมาการเดินทางฝึกฝนตัวเองแล้ว ครับ คันเบกลับมาแล้ว แล้วไงต่ออ่ะ อ๋อโอเคครับไม่มีอะไรใช่ไหม <laughs> โนบุนากะนายจะไม่มีที่ไปแล้วนะเนี่ย <laughs> ฉันต้อนนายไปเรื่อยๆอย่างนี้เนี่ยนะ ไอ้นี่มันแพ้ต่อสู้แบบเต็มๆมาเลยนะครับเนี่ย เรามีอะไรบ้างไง เราก็ ไม่มีอะไรมากครับก็ไปเถอะ ผมเรียกรวมพลโปเกมอนต่อสู้มาเพิ่มดีกว่าเพื่อความมัน ขออีก2คนพอ อันนี้เรากลับไปก่อน2คน2คนนี้ออกไปก่อน แล้วก็มีโกส กับหิน แล้วก็มาลายไฟฟ้าใช่ไหม อ่ะผมว่าไหวแหละ ผมว่าเราใส่ตัวตุ่นไปอีกสักตัวดิ ป้าอยู่ไหนป้า ขอใช้งานป้าหน่อยป้าเก่งอยู่ <laughs> ป้าขายข้าวปั้น เสน่ห์สาวข้าวปั้นคุณไม่เคยดูเรื่องนี้เหรอเสน่ห์สาวข้าวปั้นอ่ะ เอาอันนี้ออก โอเคบุกต่อครับผม15 เทิร์น15 เทิร์น15 เทิร์น เดินก็ระวังระวังหน่อย15 เทิร์น Hideyoshi มี ability sturdy แฮะ โกโดระ บอสโกโดระ นั่นแล้วไปยืนข้างกันทำไม อ๋อเป็นน้ำแข็งมันก็เลยกล้ายืนไป เปิดก่อนได้เปรียบยิงมั่งเลย ไปบุกไปบุกไปบุกไป บุกเข้าไปบุกเข้าไป บุกเข้าไปบุกเข้าไปบุกเข้าไป จัดเต็ม4คลิปรวดเดี๋ยว อ้าว ถ้านายไม่บุกเข้ามาฉันจะบุกเข้าไปนะ ฮันโซฮันโซทำ ไม่มีใครติดแข็งโอเค อ้าวป้ามีเลยครับ ไม่ว่าเราจะทำงานในนาข้าว ไม่ว่าเราจะทำนาหรือต่อสู้ กุญแจสำคัญ ที่ให้ได้ผลดีนั่นคือ เราต้องตั้งใจทำโอเคครับผม <laughs> ก็ตั้งใจอยู่256ไร้ความปราณีสิ้นดีตูม โอเคครับเตรียมเลยครับม้าลายมาแน่นอน ป้าขอ ป้าเตรียมตัวตุ่นมารอไว้เลยลูก มันกล้ามายืนข้างเสา ม้าลายต้องบุกมาแน่นอน ช่วยที ท่านเอเยสึ กล้ามากนะเอาละมันมี sturdy มันก็จะเหลือเลือดไว้หนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวถ้าเรายืนนี่เราก็โดนใช่ไหม ไอ้เทาๆนี้รู้สึกจะติดคำสาปสินะ เก็บม้าลายก่อนครับม้าลายอันตรายครับผม No effect เรียบร้อยครับผม โอเค ไอ้เทาๆนี่มันอะไรวะเนี่ย เวลาเดินออกไปก่อน ฟาดมันฮึบ ผมขนคนมาเยอะไปไหม <laughs> เหมือนใจร้ายกับเขาอะฮะ ฮิวฮิวฮันโซ โออิชิฉันรู้ว่าเธอน่ะจะต้องฮิวให้เพื่อนแน่นอน เลือดเหลือหนึ่งมึงก็ยังจะเพิ่มหนึ่งไง <laughs> ไม่ใช่ปัญหา อ๋อมันมีเพิ่ม HP อยู่ โอ้โหแรงจัด <laughs> ไปเลย เจอเสาไฟฟ้าช็อตทีเดียวร่วงเลยครับ เฮ้ยตีไม่เข้าเลยเหรอ ทำไมอ่ะ อ๋อเป็นโกสกับความมืดผมก็นึกว่าผีหินเดิมทีมันต้องเป็นผีหินสิแม่ เดี๋ยว เคหลบให้ก่อน หลบทางให้ตัวตุ่นของเราก่อนป้า ผมเชื่อมั่นในตัวป้าจัดการมัน ป้าละเก่งที่สุดแล้วแหละ หลบมาก่อน โอเคทำอะไรไม่ได้ก็จบเทิร์นครับผม ไฟช็อต เฮ้ย อะไรอะได้เลือดด้วย <laughs> เดี๋ยว นายจะมาทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้นะ หลบมาก่อนโปเกมอนต่อสู้ทั้งหลายนายไม่มีประโยชน์แล้ว ป้าจัดการมันปิดฉากการต่อสู้นี้ซะป้า <laughs> ป้าขายข้าวปั้นเรียบร้อยครับผม เฮ้ เมืองนี้เป็นของเราแล้ว เซฟหน่อย โอเค ตัดคลิปก่อน